ในเส้นทางแห่งความสำเร็จ และความมั่งคั่งนั้นหลายคนต่างค้นหาวิธีที่จะเปิดประตูสู่โชคลาภและความร่ำรวยอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามคือพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา และเปิดทางให้ชีวิตเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องอย่างมั่นคงและยั่งยืน การได้รับโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความเชื่อหรือโชคลางเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการเชื่อมโยงระหว่างจิตใจที่ศรัทธา และการกระทำที่ตั้งมั่นซึ่งเมื่อสองสิ่งนี้ผสานเข้าด้วยกัน จะเกิดพลังมหาศาลที่ช่วยเปิดประตูแห่งโชคลาภ และความมั่งคั่งอย่างแท้จริง การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนถือเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างพลังงานบวก และป้องกันพลังลบที่จะเข้ามาในชีวิตทั้งนี้เมื่อใจเรามีความศรัทธา และมีความเคารพในสิ่งที่เหนือธรรมชาติพลังงานเหล่านี้ จะช่วยนำทางและเปิดโอกาสให้กับชีวิตไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงานการเงินหรือความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนอกจากนี้การปฏิบัติธรรม และการทำความดีอย่างต่อเนื่องยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการดึงดูดโชคลาภ และความมั่งคั่งให้เข้ามาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน การได้รับโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเปรียบเสมือนกับการเปิดประตูทางลัดสู่ความสำเร็จเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเหมือนผู้คอยเฝ้าระวังปกป้องและชี้นำให้เราหลีกเลี่ยงอุปสรรค และความผิดพลาดต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในเส้นทางชีวิตการมีจิตใจที่ผูกพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้เรามีความเข้มแข็งมีสติและรู้จักตัดสินใจอย่างถูกต้องซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่จะนำพาไปสู่ความร่ำรวยและความมั่นคงในระยะยาว ในขณะเดียวกันการเปิดทางรวยไม่ได้หมายความเพียงแค่โชคลาภทางการเงินเท่านั้นแต่ยังหมายถึงการเปิดโอกาสให้กับความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านของชีวิตทั้งสุขภาพที่แข็งแรงความสัมพันธ์ที่ดี และจิตใจที่สงบสุขเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราจะสามารถก้าวผ่านความยากลำบากต่างๆได้อย่างมั่นใจ และสามารถสร้างฐานะที่มั่นคงอย่างแท้จริงเพราะ โชคลาภที่แท้จริงคือการมีความสุขความสมดุล และความมั่งคั่งที่เกิดจากการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีจุดมุ่งหมาย ดังนั้นการเปิดใจรับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์การบูชาอย่างถูกต้อง และมีความตั้งใจจริงรวมถึงการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ และความรับผิดชอบจะช่วยสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมในการดึงดูดโชคลาภ และความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่องชีวิต จึงไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุแต่ยังเปลี่ยนแปลงในระดับจิตวิญญาณสู่ความสมบูรณ์พร้อมทั้งทางกายและใจอย่างแท้จริงนี่คือกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่โชคลาภและความมั่งคั่งอย่างมืออาชีพ และเป็นเส้นทางที่หลายคนเลือกเดินเพื่อสร้างชีวิตที่ดีและมั่นคงอย่างยั่งยืนในอนาคต สำหรับชาวราศีกุมในช่วงเวลานี้เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตเพราะสิ่งที่เข้ามานั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชีวิตคุณก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ที่สดใสและแตกต่างไปจากเดิมอย่างชัดเจน คนสำคัญซึ่งอาจเป็นคนในรูปแบบของคู่ชีวิตเพื่อนสนิทหรือแม้แต่ผู้ที่มีบทบาทในการช่วยผลักดันและเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มีผลกระทบเชิงบวกต่อชีวิตของคุณในระยะยาวสิ่งนี้ จะทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคง และมีแรงบันดาลใจใหม่ๆในการดำเนินชีวิต ในแง่ของโชคลาภและเงินทองดวงชะตาของคุณกำลังเปิดทางให้โชคใหญ่เข้ามาอย่างเต็มที่อาจเป็นเงินก้อนโตที่มาจากหลายแหล่งไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการทำงานการลงทุนหรือโชคจากการเสี่ยงโชคก็ตามสิ่งนี้ จะช่วยเพิ่มความมั่นคงทางการเงิน และทำให้คุณมีโอกาสขยับขยายชีวิตให้ดีขึ้นมีความเป็นอยู่ที่สบายมากขึ้นกว่าเดิมการรับมือกับโชคใหญ่นี้จำเป็นต้องใช้ความรอบคอบในการบริหารจัดการ เพื่อไม่ให้โอกาสดีๆที่เข้ามากลายเป็นภาระในภายหลังควรใช้เงินอย่างมีสติมีการวางแผนและอย่าลืมเก็บออมเพื่ออนาคตที่มั่นคง นอกจากเรื่องโชคลาภแล้วการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของชาวราศีกุมยังหมายถึงการเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆที่จะเข้ามาเป็นบทเรียนที่มีค่าช่วงเวลานี้เหมาะกับการปรับเปลี่ยนมุมมองทิ้งความกังวลเดิมๆและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางงานการพบเจอผู้คนใหม่หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆสิ่งเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมให้คุณเติบโตทั้งในด้านจิตใจและภายนอกทำให้มีความมั่นใจและแข็งแกร่งขึ้นในการเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ชาวราศีกุมยังควรระวังเรื่องความสัมพันธ์และความรู้สึกในช่วงนี้ เพราะความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมีความตึงเครียดบ้างหรือมีการเปลี่ยนแปลงในระดับความสัมพันธ์แต่ด้วยความชัดเจนและความจริงใจการสื่อสารที่ดีจะช่วยให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และอาจจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและลึกซึ้งมากขึ้นในอนาคต โดยรวมแล้วสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุมนั้น เป็นโอกาสทองในการพลิกชีวิตพลิกชะตาให้ก้าวหน้าและมั่นคงยิ่งขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ต้องเตรียมตัวทั้งกายและใจเปิดรับการเปลี่ยนแปลงด้วยความกล้าหาญ และมีสติใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่และเชื่อมั่นว่าโชคใหญ่ และความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน ราศีกุมในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังและความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ซึ่งจะส่งผลกระทบในหลายด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพ หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวและจิตใจสิ่งที่ควรระวัง และการเตรียมตัวที่ดีจะช่วยให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่นและก้าวหน้า ในเรื่องของการงานและอาชีพเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวราศีกุมจะเป็นเดือนที่มีความวุ่นวายและความท้าทายใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหน้าที่รับผิดชอบหรือโอกาสที่ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดอาจมีความรู้สึกเหมือนถูกกดดัน และต้องรีบเร่งเพื่อให้ทันกับเป้าหมายที่ตั้งไว้แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสดีที่ชาวราศีกุมจะได้แสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่หากรู้จักวางแผน และจัดการเวลาให้ดีจะทำให้ได้รับผลลัพธ์ที่น่าพอใจ และเป็นที่ยอมรับจากผู้ร่วมงานหรือเจ้านาย ช่วงนี้จึงเหมาะกับการริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆหรือการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้ทันสมัยและเหมาะสมกับสถานการณ์ เรื่องการเงินในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้รับรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากหลายทางอาจเป็นเงินพิเศษโบนัสหรือรายได้เสริมจากงานที่ทำอยู่แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย และการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป การบริหารจัดการเงินให้รอบคอบและมีการวางแผนทางการเงินอย่างชัดเจนจะช่วยให้สามารถเก็บออม และเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตได้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังควรระมัดระวังเรื่องหนี้สินและการยืมเงินให้มากเป็นพิเศษเพราะอาจเกิดปัญหาเรื่องการชำระหนี้หรือข้อตกลงทางการเงินที่ไม่โปร่งใสได้ ในด้านความรักและความสัมพันธ์เดือนกรกฎาคมนี้ เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์อาจมีความซับซ้อน และต้องใช้ความอดทนอย่างมากสำหรับคนที่มีคู่แล้วอาจเกิดความไม่เข้าใจกันหรือความขัดแย้งที่ต้องแก้ไขด้วยการสื่อสารอย่างเปิดเผยและซื่อสัตย์หากสามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ความสัมพันธ์จะยิ่งแข็งแรงและมีความลึกซึ้งมากขึ้น ส่วนคนโสดมีโอกาสพบเจอคนใหม่ที่มีเสน่ห์และน่าสนใจแต่ก็ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และไม่รีบร้อนตัดสินใจ เพราะอาจมีความรู้สึกสับสนหรือความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน เรื่องสุขภาพในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีกุมควรใส่ใจเป็นพิเศษ เนื่องจากอาจมีความเครียดสะสมหรือปัญหาสุขภาพเล็กๆน้อยๆที่แอบแฝงการพักผ่อนให้เพียงพอการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการดูแลเรื่องอาหารการกิน จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และมีพลังมากขึ้นนอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการทำงานหนักเกินไปหรือรับภาระมากจนเกินความสามารถเพราะอาจนำไปสู่ภาวะเหนื่อยล้าเรื้อรังและปัญหาสุขภาพตามมาได้ ในด้านจิตใจและจิตวิญญาณเดือนนี้ ถือเป็นโอกาสดีที่ชาวราศีกุมจะได้ทบทวนตัวเอง และตั้งเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตการใช้เวลาสงบเงียบเพื่อทำสมาธิหรือการปลีกวิเวกจะช่วยให้เกิดความชัดเจนในความคิดและเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตัวเองมากขึ้น นอกจากนี้ยังเหมาะกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือการพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจและแรงบันดาลใจ โดยรวมแล้วเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีกุมคือช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย และการเปลี่ยนแปลงแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการเติบโตและพัฒนาตัวเองอย่างมีคุณค่าหากสามารถรักษาความสมดุลในทุกด้านได้อย่างเหมาะสมจะสามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้ด้วยความมั่นใจและประสบความสำเร็จในหลายเรื่องทั้งเรื่องงานการเงินความรักและสุขภาพ คำแนะนำสำคัญคือการรักษาความอดทนและมีสติในการตัดสินใจรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างและไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรคการวางแผนล่วงหน้า และการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำจะช่วยให้เกิดความเป็นระบบ และลดความสับสนนอกจากนี้ควรเปิดใจรับฟังสิ่งใหม่ๆและกล้าลองสิ่งที่แตกต่างเพราะสิ่งเหล่านี้จะนำพาไปสู่โอกาสที่ไม่คาดคิดและสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนในอนาคต เดือนกรกฎาคมนี้จึงเป็นเดือนที่ชาวราศีกุมควรใส่ใจ และให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองในทุกๆด้านตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยไปจนถึงเรื่องใหญ่ เพื่อให้สามารถก้าวผ่านทุกความท้าทายด้วยใจที่เข้มแข็ง และพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตอย่างมีสติและความมั่นใจสูงสุด สำหรับชาวราศีกุมการใช้ชีวิตในแต่ละวันนอกจากการมองหาทิศทางและโอกาสดีๆแล้วยังมีเรื่องที่ต้องระมัดระวัง และให้ความเคารพอย่างจริงจังเพื่อรักษาความสมดุลทั้งในด้านจิตใจร่างกาย และโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับดวงชะตาอย่างเหมาะสมการระมัดระวังเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของโชคลางหรือความเชื่อเพียงอย่างเดียวแต่ยังสะท้อนถึงการมีสติปัญญาและความรอบคอบที่จะช่วยป้องกันปัญหาและส่งเสริมพลังงานดีๆให้เข้ามาในชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง เรื่องแรกที่ชาวราศีกุมภ์ควรระวังคือเรื่องของความใจร้อนหรือความดื้อรั้น เพราะโดยธรรมชาติของราศีกุมภ์เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และมีวิสัยทัศน์แต่ในบางครั้งก็อาจจะใจร้อนหรือไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นซึ่งสิ่งนี้อาจนำไปสู่ความขัดแย้งหรือปัญหาในความสัมพันธ์ และการทำงานการระมัดระวังในการฟังและเปิดใจรับฟังมุมมองต่างๆจะช่วยให้เกิดความสมดุลและเป็นการเคารพความคิดของผู้อื่นด้วยเช่นกันนอกจากนี้ ยังต้องระวังเรื่องการตัดสินใจ โดยไม่รอบคอบหรือการรีบเร่งที่จะลงมือทำโดยไม่มีการวางแผนอย่างละเอียด เพราะอาจทำให้เกิดความผิดพลาดหรือเสียโอกาสที่ดีไปโดยไม่จำเป็น ในด้านสุขภาพชาวราศีกุมภ์ควรระวังเรื่องของระบบประสาทและความเครียดสะสมซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อร่างกายและจิตใจการพักผ่อนอย่างเพียงพอการจัดการความเครียดด้วยวิธีต่างๆเช่นการทำสมาธิหรือกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคหรืออาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนอกจากนี้ควรระวังเรื่องอาหารการกินและการออกกำลังกายที่เหมาะสมเพื่อรักษาความแข็งแรงของร่างกายให้สมดุลกับพลังงานในจิตใจ ในแง่ของโชคลาภและความเชื่อที่เกี่ยวข้องชาวราศีกุมภ์ควรให้ความเคารพและบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับดวงชะตาของตนเองไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระเจ้าแม่หรือเทพเจ้าที่มีบทบาทสำคัญในความเชื่อเช่นพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ และการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับชาวราศีกุมภ์ที่มักจะมีความคิดสร้างสรรค์และชอบริเริ่มสิ่งใหม่ๆการบูชาด้วยใจบริสุทธิ์และสม่ำเสมอจะช่วยเสริมสร้างพลังบวก และปัดเป่าความไม่ดีออกไป อีกทั้งควรระวังการลืมหรือมองข้ามพิธีกรรมหรือประเพณีที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือชุมชน เพราะสิ่งเหล่านี้ถือเป็นพื้นฐานของความเป็นอยู่ที่ดี และการสร้างสมดุลในชีวิต นอกจากนี้การเคารพและให้เกียรติผู้ใหญ่ผู้ที่มีประสบการณ์หรือผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวราศีกุมภ์ เพราะนอกจากจะเป็นการแสดงความเคารพแล้วยังเปิดโอกาสให้ได้รับคำแนะนำและประสบการณ์ที่จะช่วยให้ก้าวเดินไปในทางที่ถูกต้องและมั่นคงการไม่ยึดติดแต่ความคิดของตนเองและกล้ารับฟังคำติเตียนจะทำให้เติบโตขึ้นทั้งในด้านความคิดและจิตใจ ในด้านความสัมพันธ์กับคนรอบข้างชาวราศีกุมภ์ควรระวังเรื่องการแสดงออกของตนเองให้เหมาะสม เพราะบางครั้งความตรงไปตรงมา และความเป็นตัวของตัวเองสูงอาจทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจหรือเข้าใจผิดได้การเลือกใช้คำพูด และการแสดงความเห็นอย่างรอบคอบจะช่วยให้ความสัมพันธ์ทั้งในครอบครัวเพื่อนฝูง และเพื่อนร่วมงานเป็นไปอย่างราบรื่นและสร้างสรรค์ อีกทั้งควรหลีกเลี่ยงการพูดจาหรือแสดงท่าทีที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดโดยไม่จำเป็น เรื่องสุดท้ายที่ควรให้ความสำคัญคือการรักษาความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นความจริงใจและความโปร่งใสในการดำเนินชีวิตจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดี และสร้างความไว้วางใจในทุกมิติของชีวิตความเคารพในกฎเกณฑ์กติกาและจรรยาบรรณในการทำงานและความสัมพันธ์จะทำให้ชีวิตเดินหน้าไปอย่างมั่นคงและมีเกียรติซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวราศีกุมควรถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพื่อสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงสำหรับความสำเร็จในอนาคต สรุปแล้วชาวราศีกุมควรระมัดระวังทั้งเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนความเครียดและการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบพร้อมทั้งให้ความเคารพกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ความสัมพันธ์รอบข้างและหลักการดำเนินชีวิตที่มีความซื่อสัตย์ และจริงใจความสมดุลระหว่างความคิด และการกระทำการเปิดใจรับฟัง และมีสติในทุกสถานการณ์จะทำให้ชีวิตของชาวราศีกุมเป็นไปในทิศทางที่ดีเติบโตอย่างมั่นคง และมีความสุขอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับฟังจนจบขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และโชคดีตลอดไปหากท่านชื่นชอบวิดีโอนี้ได้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ